สวัสดีครับทุกคนครับยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง Nickymouth ครับผมอยู่กับผมนิกกี้แล้วก็รายการมาฟังสตอรี่อีกเช่นเคยครับในทุกๆครั้งเนี่ยเราจะเปิดรายการกันมาอย่างสดใสต้อนรับวันจันทร์ครับผมก่อนที่จะไปพบกับเรื่องราวของความสยองขวัญซึ่งในวันนี้เนี่ยนิกก็มีเรื่องราวที่สยองขวัญเป็นตำนานที่น่าขนลุกมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังอีกเช่นเคยครับแต่ก่อนที่จะเข้าไปพบกับเรื่องราวที่น่าสยองขวัญนั้นนิกมีอะไรจะมาอวดครับทุกคนเป็น fan art น่ารักน่ารักนะครับจากน้องๆที่ส่งเข้ามาผ่านทางเพจของนิกกี้เม้าท์นะครับฝีมือแต่ละคนเนี่ยดีมากๆเลยครับ fan art ของน้องนะครับทำให้นิกเนี่ยรู้สึกกระชุ่มกระชวยมีแรงในการทำงานแล้วก็รู้สึกว่าผลงานที่เราทำออกไปเนี่ยมีน้องที่ชื่นชอบแล้วก็ติดตามผลงานของเราครับแถมน้องๆเนี่ยยังเสียสละเวลามาวาด fan art ส่งมาให้นิกนะครับยังไงก็ขอบคุณมากๆเลยครับประทับใจมากๆจริงๆกลับมาสู่เรื่องราวในวันนี้ครับผมในวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงเรื่องของรถเมล์ผีสิงครับใครที่เดินทางไปไหนมาไหนด้วยรถเมล์เนี่ยต้องฟังเรื่องนี้ให้ดีนะครับเพราะว่าเรื่องราวในวันนี้เนี่ยอาจจะทำให้การเดินทางครั้งต่อไปของทุกคนเต็มไปด้วยความหวาดระแวงแล้วก็อาจจะไม่กล้าขึ้นรถเมล์ตอนดึกคนเดียวก็ได้ครับยังไงก็ตามครับใครที่เข้ามาใหม่ก็อย่าลืมกด subscribe ช่อง Nickymouth นะครับส่วนใครที่ติดตามกันแล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กับคลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับนิกด้วยนะครับและถ้าหากว่าทุกคนพร้อมแล้วเนี่ยก็ไปพบกับตำนานเรื่องราวของรถเมล์ผีสิงกันได้เลยครับ เขาบอกว่าการเดินทางของคนในยุคปัจจุบันนี้เนี่ยค่อนข้างสะดวกสบายครับเพราะว่าเราไม่ต้องเดินทางด้วยการใช้เรือหรือว่าการใช้เกวียนเหมือนกับในอดีตเรามีรถส่วนตัวมีรถแท็กซี่รถไฟฟ้ามีเครื่องบินแล้วก็รถโดยสารสาธารณะที่เราใช้กันมาตั้งแต่ในอดีตจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั่นก็คือรถบัสหรือว่าที่เราเรียกกันติดปากว่ารถเมล์ครับนิกเนี่ยไม่แน่ใจว่าทุกคนเรียกรถบัสแบบนี้ว่าอะไรนะครับแต่ว่านิกจะเรียกว่ารถเมล์แล้วก็ตามด้วยเลขของถนนสายที่มันวิ่งครับและก่อนที่จะเข้าไปสู่ตำนานสยองขวัญที่เกี่ยวกับรถเมล์เนี่ยน้องๆรู้หรือไม่ครับว่าทำไมเราถึงเรียกรถบัสพวกนี้ว่ารถเมล์ครับทั้งๆที่ในความจริงแล้วเนี่ยมันควรจะเรียกว่ารถบัสใช่ไหมครับสาเหตุนั้นเป็นเพราะว่าย้อนกลับไปในสมัยรัชกาลที่สี่ครับเราใช้รถแล้วก็เรือสาธารณะในการขนส่งจดหมายแล้วก็พัสดุซึ่งถุงจดหมายเนี่ยเราก็จะเรียกตามฝรั่งเขาเรียกครับเราก็จะเรียกว่าถุงเมลและพอวันเวลาผ่านไปครับพอมีการทำถนนให้สำหรับรถม้าในการวิ่งรับส่งคนเนี่ยเรือเมล์รถเมล์ก็เลยใช้ในการรับส่งคนไปด้วยครับหลังจากนั้นเนี่ยคนไทยก็เลยพากันเรียกรถโดยสารสาธารณะกันติดปากว่ารถเมล์นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาแต่ว่าในคลิปนี้ครับนิกจะขอใช้คำว่ารถบัสแล้วกันนะครับมันจะได้ดูแบบ อินเตอร์ครับ มากันที่ตำนานแรกครับผมซึ่งนิกเนี่ยไปเจอมาจากในอินเทอร์เน็ตครับมันมีชื่อว่า Ghost Bus Toluca เป็นตำนานรถบัสผีของประเทศเม็กซิโกครับในประเทศเม็กซิโกนั้นเขาบอกว่าเมืองโทลูกาแล้วก็เมืองเดลาซอลมันถูกเชื่อมต่อด้วยถนนทางหลวงสายเดียวที่ทอดยาวระหว่างสองเมืองครับว่ากันว่าเส้นทางของถนนสายนี้เนี่ยมันตัดผ่านภูเขาที่ค่อนข้างคดเคี้ยวแล้วก็อันตรายเช่นในบางช่วงที่แคบแล้วก็ในบางช่วงที่เป็นเลี้ยวหักศอกถึงแม้ว่าหลายๆคนเนี่ยจะระมัดระวังในการเดินทางแต่ว่าก็มีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้งครับและหนึ่งในอุบัติเหตุที่เลวร้ายที่สุดนั้นเกิดขึ้นในวันหนึ่งเมื่อรถบัสที่ออกเดินทางจากเมืองเดลาซอลไปที่เมืองโทลูกาการเดินทางระหว่างสองเมืองนี้เนี่ยมันต้องใช้ระยะเวลานานครับแล้วก็มักเป็นการเดินทางที่ข้ามคืนผู้โดยสารที่นั่งรถคันนี้ไปเนี่ยก็มักที่จะนั่งหลับไประหว่างทางการเดินทางในวันนั้นเนี่ยในช่วงแรกเป็นไปอย่างราบรื่นแล้วก็ไม่มีสัญญาณที่จะบ่งบอกถึงปัญหาใดๆครับแต่เมื่อรถบัสเดินทางมาที่จุดสูงสุดของภูเขาฝนเนี่ยมันก็เริ่มลงเม็ดลงมาครับซึ่งคนขับเขาก็พยายามที่จะควบคุมรถด้วยความระมัดระวังแต่ด้วยความที่ถนนมันลื่นครับรถเนี่ยก็เลยเสียการทรงตัวทำให้ความเร็วของรถนั้นเพิ่มมากขึ้นรถเนี่ยส่ายไปส่ายมาจนผู้โดยสารที่นั่งในรถเนี่ยรู้สึกหวาดกลัวพวกเขาเนี่ยพยายามร้องเรียกคนขับครับแต่ว่ากลับไม่มีเสียงตอบรับรถบัสเนี่ยยังคงไถลไปด้วยความเร็วที่เหมือนจะควบคุมไม่ได้ครับและในท้ายที่สุดคนขับก็ตะโกนบอกกับผู้โดยสารว่าเบรกทำงานผิดปกติครับและทันใดนั้นรถก็ไถลตกลงจากหน้าผา รถนั้นกระแทกเข้ากับก้อนหินขนาดใหญ่ผู้โดยสารส่วนใหญ่นั้นเสียชีวิตทันทีหลังจากที่รถตกลงมาครับมีบางส่วนที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสแล้วก็ร้องขอความช่วยเหลือแต่หลังจากนั้นไม่นานครับไฟก็ลุกขึ้นท่วมรถไม่มีผู้ที่รอดชีวิตจากอุบัติเหตุในครั้งนั้นแล้วก็ไม่มีใครที่ผ่านมาได้ยินเสียงกรีดร้องแห่งความเจ็บปวดแล้วก็ความตายหลังจากนั้นครับตำรวจเนี่ยมาตรวจสอบอย่างที่เกิดเหตุแล้วก็โทรแจ้งกับโรงพยาบาลว่าไม่มีผู้รอดชีวิต ศพทั้งหมดถูกเผาไหม้รวมถึงซากรถบัสที่ถูกไฟเผาจนแทบจะเหมือนกับเศษเหล็กหลังจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในค่ำคืนนั้นครับก็มีผู้พบเห็นรถบัสคันเก่าวิ่งบนถนนในตอนดึกบนเส้นทางของเมืองเดลาซองไปที่เมืองโทลูกามีข่าวลือว่าถ้าหากว่าบังเอิญคุณโบกรถบัสคันนี้รถจะจอดรับคุณครับซึ่งดูเหมือนกับว่าในรถบัสนั้นจะเต็มไปด้วยผู้โดยสารแต่ว่าจะมีที่ว่างหนึ่งที่สำหรับคุณเสมอและเมื่อคุณนั่งลงบนเบาะที่นั่งคุณก็จะสัมผัสได้ถึงความรู้สึกแปลกๆแล้วก็ความรู้สึกอึดอัดครับที่สำคัญ ไม่ว่าจะดึกดื่นแค่ไหนจะไม่มีผู้โดยสารคนไหนที่หลับเลยครับผู้โดยสารทั้งชายหญิงแล้วก็เด็กเนี่ยจะตื่นกันหมดแต่ว่าจะไม่มีใครที่คุยกันคนขับที่เดินมาเก็บเงินหรือว่ามาตรวจตั๋วนั้นก็จะเดินมาตามทางเดินแต่ว่าเขาจะเดินผ่านคุณไปและเมื่อรถเดินทางมาใกล้ถึงกับสถานีโทลูก้ารถจะจอดครับและคนขับก็จะบอกให้คุณลงถึงแม้ว่าจะยังเหลือระยะทางอีกค่อนข้างไกลและถึงแม้ว่าคุณจะสับสนครับคนขับก็จะยังคงไม่รับเงินจากคุณเขาจะบอกให้คุณเดินลงจากรถโดยที่ไม่ต้องหันกลับมามองมิฉะนั้นคุณจะออกจากรถบัสคันนี้ไม่ได้และถ้าหากว่าคุณปฏิบัติตามครับคุณเดินลงมาคุณก็จะได้ยินเสียง ประตูรถที่ปิด แล้วก็จะมีเสียงผู้โดยสารที่กรีดร้อง และเมื่อคุณหันกลับไปมอง คุณจะเห็นกับซากรถบัสที่ถูกไหม้กลายเป็นตอตะโก ผู้โดยสารทั้งหมดกลายเป็นโครงกระดูกที่มองคุณผ่านทางหน้าต่าง และทันใดนั้นครับ รถบัสก็จะหายไป ถัดมาที่ตำนานที่สองในวันนี้ครับ เป็นตำนานเรื่อง The Bus to Nowhere เป็นตำนานรถบัสของเมืองฟิลาเดลเฟีย ซึ่งตำนานนี้เนี่ยเมื่อนิกอ่านแล้วเนี่ยมันทำให้นิกรู้สึกว่ามัน เอาจริงๆไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่ แต่มันกลับทำให้รู้สึกแบบ แปลกประหลาด รู้สึกสะเทือนใจแล้วก็รู้สึกเข้าใจคนที่กำลังอยู่ในจุดที่ตัวเองเนี่ยสิ้นหวัง ซึ่งในวันนั้นเนี่ยพวกเขาก็คงอยากที่จะให้มีปาฏิหาริย์เกิดขึ้นกับตัวเองครับ The Bus to Nowhere เป็นตำนานรถบัสของเมืองฟิลาเดลเฟียที่ทุกคนจะรู้จักกันในชื่อของ The Wandering Bus หรือ Random Bus หรือ Zero หรือไม่ก็แค่ The Bus ครับ เนื่องจากว่ารถบัสคันนี้นั้นมันไม่ได้ถูกระบุไว้ในเว็บไซต์ของขนส่ง ไม่มีเส้นทางประจำ ไม่มีหมายเลขบนตัวรถ แล้วก็ไม่มีตารางที่แน่นอนครับ มันมีเพียงแค่คำว่า เซปตา ซึ่งเป็นตัวย่อของบริษัทขนส่งในพื้นที่ติดอยู่ที่ตัวรถ แต่ว่าเซปตาเนี่ยเขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องหรือว่าไม่รู้นะครับว่ามีรถบัสคันนี้อยู่ในบริษัทของเขา ตำนานเล่าว่ารถบัสคันนี้นั้นไม่ใช่สำหรับผู้โดยสารที่รู้ตัวเองว่าต้องการจะไปลงที่ไหน รถบัสคันนี้นั้นจะปรากฏขึ้นให้กับใครก็ตามที่กำลังอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิต เมื่อคุณอยู่ในจุดที่ตกต่ำที่สุดของชีวิตนั้น คุณเดินอยู่ริมถนน และเมื่อคุณเงยหน้าขึ้นมา คุณก็จะเห็นกับ The Bus ที่กำลังวิ่งช้าๆ อยู่ในระยะที่ค่อนข้างห่างออกไปจากตัวคุณ ว่ากันว่าคนที่เห็นรถบัสคันนี้นั้น คุณจะต้องวิ่งเล็กน้อยครับ เพื่อให้ทันรถบัสคันนี้ แต่ยังไงก็ตามมันก็จะวิ่งช้าๆ เหมือนกับว่ามันก็กำลังรอคุณอยู่เช่นกัน เมื่อคุณขึ้นไปบนรถครับรถจะไม่แจ้งกับคุณว่ามันจะพาคุณไปที่ไหน หรือว่าวิ่งไปบนเส้นทางใด ประตูรถบัสเนี่ยจะปิดโดยที่คนขับจะไม่ถามคุณว่าคุณต้องการที่จะไปลงที่ไหน คุณจะจ่ายเงินหรือว่าไม่จ่ายเงินก็ได้ครับ เพราะว่าคนขับเนี่ยก็จะทำเพียงแค่พยักหน้าแล้วก็ดึงหมวกสีฟ้าลงมาปิดตา และเมื่อถึงเวลานั้นคุณก็จะเข้าใจเองว่าคุณจะต้องเดินไปนั่งยังที่นั่งของคุณครับ ความแปลกประหลาดของรถบัสในตำนานคันนี้ว่ากันว่ามันไม่ได้จอดรับคนที่กำลังรู้ตัวว่าต้องการที่จะไปที่ไหน มันปรากฏขึ้นแล้วก็จอดรับคนที่พร้อมที่จะจากโลกนี้ไปครับ มันให้บริการกว้างขวางครับ ทั้งคนที่ตกงาน นักธุรกิจที่ล้มละลาย หรือว่าคนที่ติดยาเสพติด และสิ่งที่ทุกคนพูดตรงกันนั่นก็คือ เมื่อคุณลงจากรถบัสคันนั้นแล้ว ทันทีที่เท้าคุณเหยียบกับพื้น คุณจะจำไม่ได้ว่าใครที่อยู่บนรถบัสคันนั้นกับคุณบ้าง หรือว่ามีจำนวนคนมากแค่ไหน คุณจะจำได้เพียงแค่ว่า คุณนั้นนั่งมองออกไปนอกหน้าต่าง มองวิวของเมืองที่เลื่อนผ่านไปช้าๆ สะท้อนผ่านเงาบนกระจก และเมื่อรถเดินทางมาถึงครับ เมื่อเท้าของคุณแตะพื้นนั้น คุณจะรู้ตัวว่าคุณอยู่ในสถานที่ที่คุณต้องการ และตำนานเรื่องนี้ยังบอกเอาไว้อีกว่า ถ้าหากว่าคุณนั่งอยู่บนรถบัสคันนี้ได้นานพอ เมื่อคุณลงมาจาก The Wandering Bus คุณอาจพบว่าคุณได้ถูกส่งกลับมายังช่วงเวลาก่อนที่คุณจะพบกับปัญหาที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตที่คุณกำลังเจออยู่ในขณะนี้ครับ ถือได้ว่าเป็นปาฏิหาริย์ที่สุดยอดมากๆครับ เอาล่ะทุกคนครับอันนี้ก็คือตำนานของรถเมล์ผีสิง ตำนานเรื่องราวน่ากลัวที่เกี่ยวกับรถบัสที่นิกรวบรวมนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆฟังในวันนี้ครับ ถ้าหากว่ามีข้อมูลตรงไหนที่ผิดพลาดเนี่ยนิกก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเพื่อนๆกับน้องๆเนี่ยรู้หรือว่าเคยเจอเรื่องราวของรถเมล์ผีสิง รถเมล์ที่น่ากลัว แล้วก็อยากแชร์กับเพื่อนๆคนอื่นๆ หรือว่าอยากแชร์ให้นิกฟังเนี่ยก็คอมเมนต์กันมาได้ที่ด้านล่างนะครับ ยังยืนยันคำเดิมครับว่าอ่านทุกคอมเมนต์ครับ แล้วก็จากกันไปในวันนี้ครับขอให้ทุกคนมีความสุขมากในช่วงเวลาของวันปิดเทอมครับ จะไปเที่ยวที่ไหนไปเจอใครยังไงก็อย่าลืมป้องกันตัวเองกันด้วยนะครับ ใส่หน้ากากแล้วก็ล้างมือบ่อยๆ เว้นระยะห่างกันด้วยนะครับ เพราะว่าตอนนี้นั้นโควิดติดกันง่ายมากครับ ยังไงก็ตามเป็นห่วงทุกคนครับ และพบกับนิกแล้วก็รายการมาฟังสตอรี่ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ